โอเค <coughs> คือผมก็ไปทำงานมานะครับ ก็เลยห่างจากการเล่นเกมมานานมาก ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาลุยโปเกมอนกันต่อ ยังไม่ได้รักษาโปเกมอนเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มีเนื้อเรื่อง เข้าไปคุยกันก็ได้ Please excuse me ผม ปิดกล้องไปนะครับ คือ ช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะ ก็ปิดกล้องไปนะ Gym Leader เขาบอกเขาชื่อว่าแฟนทีน่านะครับ เป็นหัวหน้ายิมของเมืองฮาร์ดโฮมนะครับAnd you as yourself doing well I'm Fatina you may challenge me but not yet อ๋อ เขาบอกว่า เราจะยังไป challenge เขาตอนนี้ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าเราต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ก่อนนะ แล้วถึงจะมาสู้กับเขาได้เขาบอกนะครับ โอเค มาใน ตรงนี้แล้ว จำได้ว่าตรงนี้จะมีในเรื่องแบบว่าแม่เรามาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อ เคียร่านะครับ คนให้คะแนนแบบว่า contest นะครับ คนที่เราเคยช่วยในตอนที่แล้ว อ๋ออันนี้แม่เราครับ โอเค นี่ไงแม่เรา ไม่จริงจริงเหรอเนี่ยโจฮาน่าคือแม่ของนายเหรอ เขาถามแล้วนะครับ So you might be contest star งั้นนายก็ต้องเป็นcontest star แน่เลยไม่ใช่นะเราเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เราไม่ได้เป็นนักประกวดนะ I don't know about that I never spoken zhryok about contest อ๋อเขาบอกว่าแม่เราว่าเราแม่เราไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับ contest นะครับ Suppose you two know each other too. Is that right? Please take this accessory ได้แป้ง glitter มานะครับ glitter powder ใน fashion case นะ Feeling nice โอเค Content joy โอเคโจฮันน่า ฉันจะเจอกับคุณใหม่นะ โอเคครับ เขาก็ไปละ ทีนี้ก็น่าจะได้คุยกับแม่ละ Were you surprised to see me zhryok ทึ่งไหมที่มาเจอแม่อยู่นี่อะไรเงี้ยนะครับ I got worried so I came out hard home for a little vacation อ๋อแม่เราเบื่อๆนะครับ ก็เลยมา hard home อะไรเงี้ยแล้วนะครับ Just as surprised to see here my dear อ๋อแม่เราก็แบบว่าตกใจเหมือนกันนะที่มาเจอเราอยู่ที่นี่นะ See that later countess at the way when your Pokemon walk at this up away put this little gamore ได้ชุดทักซิโดมานะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นชุดตกแต่งให้ตัวเรานะครับไปเวลาไปขึ้นไปประกวดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ของตกแต่งโปเกมอนก็จะเป็นแป้ง glitter อะไรเงี้ยนะที่ได้มาก่อนหน้านี้ ฉันมั่นใจว่ามันจะดูดีสำหรับเธอ After all I choose it แม่เราเลือกมากับมือนะชุดทักซิโดนี่มา Go enjoy the contest ครับนี่ไปสนุกกับการประกวดที่รัก โอเค การประกวดจะให้ different look many charm of Pokemon I will offer you by now โอเค แม่เราไปแล้ว เราคงไม่มีธุระที่ contest หรอกมั้งครับ ผมไม่ค่อยเล่น contest แล้ว ผมเล่นไม่เป็นนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรักษาโปเกมอนก่อนนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย ไม่รู้เลย รู้สึกว่าต้องไปที่เหมืองใช่ปะอะไรสักอย่างหนึ่งอะเท่าที่จำได้นะ โอเคเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ กดดูแผนที่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไง เราต้องไปที่ อันนี้โซลาซิออนทาว เดี๋ยวเราลองไปคุยกับคนที่เราเคยคุยได้หนึ่งนะ ไม่ใช่คนนี้นะครับอ้าวอันนี้เพื่อนเรา Kept me waiting zhryok อ๋อมาคัสมาพูดกับเรานะครับว่านายทำให้ฉันต้องรออีกแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับ Let's see how much stronger โอเคเขาอยากดูว่าเราแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ คงได้สู้กัน Trainer you are expert already for battle no waiting no waiting let's get show started ชิบหายละ <laughs> อยู่ๆก็ได้สู้เวลเราจะพอสู้เอ้ยเพื่อนเราได้ปะวะ ไม่ได้ไปฟาร์มเวลหลังไมค์อะไรเงี้ยนะ เวล19โอ้โหเวลประมาณเท่ากันเลย อ่ะฮะ Intimidate ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับโอเค นกฝั่งตรงข้ามไม่มี Intimidate นะ ก็เลยเราก็เลยไม่โดนลดความเร็วโจมตีนะครับ เราลองใช้ Endeavor ดูไหม Endeavor คืออะไรอ่ะ อ๋อมัน fail นะครับใช้ไม่ได้ Wing Attack รู้สึกว่า Endeavor มันจะเป็นท่าฮิวป่ะดูแป๊บหนึ่งนะครับ เช็ค move ได้หนึ่งนะ Attack move cut down the 4 HP cut down the 4 HP user HP ยังไงเหรอใช้ไม่เป็นอะลองใช้ใหม่ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามันใช้ไม่โดนอะนะครับ ไม่รู้ต้องใช้ยังไงเหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ Wing Attack ไปจบงานเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะแต่ว่าโปเกมอนเราเลเวล24 5กันแล้วเหรอผมนึกว่าแค่เลเวล20คือไม่ได้เล่นนานอะจำเลเวลโปเกมอนไม่ได้นะ โอเค Quick Attack นะครับ ปิดงานด้วยท่า Priority นะครับ ปิดงานด้วยท่าที่ออกก่อนเสมออะไรเงี้ยนะครับ บุยเซลนะอ๋อโอเคตัวเดียวกันกับเราเลยนะ เดี๋ยวเราส่งตัว สายฟ้าไปแก้ทางแล้วกันนะครับ บุยเซลเป็นธาตุน้ำนะ โอเคครับ อ่าฮะบุยเซล ช็อตไฟฟ้ามาเลย เดี๋ยวผมเร่งความเร็วนิดนึงด้วยดีกว่า เรียนท่าใหม่นะครับท่าคำรามนะท่าโร ก็เป็นท่าที่ดีนะคล้ายๆกับ Wild Wind นะครับมันจะเปลี่ยน pokemon ฝั่งตรงข้าม โอเคเรียนแทน Tackle ก็ได้นะ เมื่อกี้เขาจะส่งตัวอะไรมานะลืมอ่านเลย โอเคเดี๋ยวไม่ต้องอ่านก็ได้ครับ มอนเฟอร์โน อ๋อ ลิงไฟนะครับ สู้ได้สู้ได้ไม่เป็นไร มาชพัน ถ้าเราเป็นธาตุมืดเราอาจจะโดนแรงแต่เราไม่ได้เป็นธาตุมืด โอเค ติดสายฟ้าด้วย ตัวอะไรอะ <laughs> ลืมอ่านอีกแล้วอะอ๋อธาตุพืชเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะครับ โอเค เอานกมาแก้พืชนะครับ เมื่อกี้ Giga Drain นะ Mega Drain นะ You KO my team again นาย knock out ทีมฉันอีกแล้วนะ อะไรเงี้ยนะครับ Team becoming greatest trainer ever. Just need to get talk and keep winning one day. ได้สิ I'm going to challenge the gym next. โอเค อ่ะเขาจะไปท้ายิมเลยนะ ลืมอ่านเลย See you around. How much longer next time we meet? เมื่อกี้เขาจะไปท้ายิมอะไรอ่ะ เอ้ย ว่าจะไปท้าด้วยเลย ยิมอะไรนะ ไม่ได้อ่านในเรื่องนะ รู้สึกเมืองจะเป็นเมืองอะไร ใช่เมืองนี้ปะเวลสโตนปะ เวลสโตนจิมปะ โอเคช่างมัน เดี๋ยวเรา มันยังมีภารกิจหนึ่งที่เราต้องทำอ่ะ ก็คือ ต้องไปถ้ำอะไรสักอย่างปะ อ่ะเดี๋ยวอ่านตรงนี้นิดนึง อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่คนนี้เหรอ อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ คนนี้คนนี้ ใช่คนนี้ อ๋อเราต้องไปถนนที่ 209 นะครับ ไปที่ชั้นใต้ดินนะ โอเคจำได้ละ ไปชั้นใต้ดินนะครับ ถนน 209 Underground เดี๋ยวเราต้องดูแผนที่กัน 209 โอเค ถัดจากเมืองนี้นี่หว่า โอเค ไปไปไป โอเคนะข้างบนนี้ โอเค สารนิดนึง ก็ไปกันต่อ เมือง 209 นะครับ อันนี้ยิมนี้สู้ไม่ได้ใช่ไหม นะ Hard Home นะครับ ยิมนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับ โอเค ไป 209 ส่วน 209 ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง คนนี้คุยได้ น่าจะคุยได้นะ สวัสดี สวัสดี นายต้องการ ไข่ pokemon ไหม เขาคุยกับเรานะครับ เตฟาวติส เตนะเขาพูดถึงคนอื่นอะไรเงี้ยเขาเจอนี่ใน daycare ในเมืองโซลาซิออนทาว อ๋อ daycare ก็เป็นที่เอาไว้ฟักไข่ pokemon นะ เป็นระบบฟักไข่ Want to take it เขาก็จะให้ไข่เรามาฟรีๆอะไรเงี้ยนะครับแบบก็เหมือนเป็นการแนะนำระบบอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเค It is what I heard about that about egg อ๋อ นี่คือสิ่งที่ฉันได้ยินมาเกี่ยวกับไข่นะ If you take that egg and travel with emergency Pokemon it has remember someone that Professor M of Johto maybe อันนี้เขาพูดถึงProfessor M ด้วยนะครับ ที่อยู่ในภาค 2 นะแบบ Gold Silver อะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้ไข่มาแล้วครับอันนี้ไง นี่นะ มีไข่แล้วเราก็วิ่งรอบเมืองแล้วก็ให้มันฟักเลยก็ได้นะ แต่ว่า ผมคิดว่ามันตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการจะเล่นนะโอเคก็พกไปเรื่อยๆก็ได้นะรอมันฟักไปนะครับ Wicked Stone Pillar up ahead I wonder what it is got me very concerned โอเค เออ ในชั้น Underground เนี่ยมันมีไอ้พูดถึงไอ้ pillar อะไรสักอย่างนี้ด้วยใช่ใช่ โอเค ตอนนี้เรามา2209แล้วนะ อะไรคือ Underground วะ โอเคฮะ สู้เทิร์นกันนิดนึง อ่ะอันนี้ธาตุหินนะครับ ไม่ใช่ธาตุพืชนะ เนี่ยเดี๋ยวนะ เออ ไม่ต้องลองดูก็ได้ มันเป็นธาตุหินจริงๆแหละ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรอกนะ ส่งตัวพืชมาแล้วกันนะ Razor Leaf ครับ อ่ะตัวอะไรนะลืมมาเลย อ๋อ ตัวธาตุพืช โอเค ตัวนี้ เฮ้ย โดน Stun Spore Tackle 25แล้ว อินเตอร์ไป24ด้วยเหมือนกัน พิกชูนะ เป็นธาตุสายฟ้านะพิกชู เอาเอนเตอร์ไปยืนก่อนก็ได้ อย่างน้อยก็ได้เจ็บน้อยสุดแล้วนะ เราไม่ได้มีธาตุแบบว่าชนะทางสายฟ้าอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราแก้พิษกันนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ Paralyze Heal แก้พิษให้ลอมนิดนึง ข้างบนนี้มีไอเทมนะครับ เราเจอบีทูร่าง2แล้วนะบีบาเรลนะครับ โอเคได้ honey มานะครับ ก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง อันนี้การตกปลา อะไรอ่ะ อ๋อ คุยกับคนนี้ได้เบ็ดมานะครับ ผมนึกว่า ไอ้ตรงนี้จะเป็นแบบว่าไอ้เทรนเนอร์เฉยๆนะผมแค่อยากฟาร์มเวลอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเอา input ขึ้นหน้านะครับ เอา input ไปฟาร์มเวลกัน โอเคฮะ ตรงนี้คืออะไร Do you jog every morning? I will I do นายออกไปวิ่งทุกๆเช้าไหม ฉันทำนะอะไรอย่างงี้นะเขาบอก อันนี้ก็น่าจะ double battle วะตรงนี้ double battle เอา enter ขึ้นหน้าแล้วกันนะ enter มีแบบท่าที่แบบโดน2ตัวอะไรเงี้ยนะโอเคลุย We battle together that why we อ๋อเราสู้ด้วยกันเสมอ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราแข็งแกร่ง We gonna crush and must you up เราจะบดขยี้นายอย่างเงี้ย มาเลย บอนสลี่กับ มิสเตอร์ไม เอ้ยไมจูเนีย เป็นพลังจิต แล้วก็ หินนะครับโอเคธาตุเราชนะทางพอดี เอามืดโจมตีพลังจิตนะครับแล้วก็เอาพืชโจมตีทั้งสองตัวเลย โอเค พืชมันเป็นท่าสองเป้านะครับก็ โจมตีได้น่าจะแบบว่าท่าเดียวแบบเก็บหมดเลยปะ โอเค speed ฝั่งตรงข้ามเยอะกว่านะครับก็ เต่าเราก็ยังไม่ได้โจมตีตัวนี้โอเค speed เต่าเราอยู่อันดับ3นะ โอเค ลงไป1นะครับ รอดูว่า damage ไอใส่ตัวหินนั้นจะแรงไหม ผมคิดว่าน่าจะปิดเลยนะโอเคปิดนะครับท่าเดียวปิดหมด เดียวเลย โอเคฮะ เป็น24แล้ว เฟียวเฟียว โอเค ข้างบนนี้คืออะไร Is an air exchange the underground tunnel อ่ะคำอธิบายเหมือนกันนะครับไม่มีอะไร เราเก็บเบอร์รี่ตรงนี้นิดนึง เชสโตเบอร์รี่นะโอเค แลมเล็บผ้าเบอร์รี่โอเคฮะ อ่าฮะ ตรงนี้ก็เทรนเนอร์นะปิกาจูนี่เป็นเทรนเนอร์ผมจำได้ เราฟาร์มเวลกับปิกาจูได้ มันเป็นคนคอสเพย์เป็นปิกาจูเฉยๆอะ แล้วคือเป็นเด็กด้วยนะก็เลยแบบเหมือนปิกาจูนิดนึงแบบตัวเล็กเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ลองเข้าไปคุยดูนะ ให้เอามา pokemon <laughs> บอกว่าตัวเองเป็น pokemon อะไรเงี้ยนะ จริงๆไม่ใช่เป็น คอสเพลเยอร์นะครับ อ่ะแล้วมีปิกาจูจริงๆ เป็นปิกาจูไอตัวผู้หญิงด้วยนะ หางเป็นรูปหัวใจนะ การ์ดน็อต ไบเลเซอร์ลีฟ โอ้ยโดนช็อต ไม่ใช่ช็อตเจ็บนะช็อตทำเราติดติดช็อตนะครับ Razor Leaf ลำแสงใบไม้ แกติดไอ้นี่ค่ะเนี่ย งั้นต่อนะครับ อ่ะสู้ๆไปเลย ไม่อ่านละ Mr. Mime โอเค Enter แล้วก็มีท่าธาตุมืดด้วยว่ะเมื่อกี้ตัวอะไร เคเฟรี่ บูดิว ตัวพืชปะบูดิว อ๋อใช่บูดิวตัวพืชครับ โอเค ตรงนี้ ไม่มีอะไรนะคนวิ่งเฉย Tower made stone is broken climbing tower made of stone C spot wood perfect of keystone would you like to of keystone Tower The stone tower has been restored Hallowed tower is waiting on it คืออะไรอะ <laughs> ไม่รู้อะ ตรงนี้คืออะไรเป็นหลุม เหมือนผมว่าจำได้ว่าหลุมแถวนี้มันจะเอาไว้ทำเกี่ยวกับ ดีออกซี่นะ pokemon มนุษย์ต่างดาวอะเอาไว้เปลี่ยนร่างอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่าเอ้ยไม่น่าใช่เมืองนี้ดิ ผมจำคงจำผิดนะจำผิด โอเค เก็บเบอร์รี่หินตรงนี้ก็น่าจะมี item ปะAwakening นะครับ ตรงทางชันตรงนี้ใช้ จักรยานไปได้นะแต่ว่าเราเดินอ้อมก็ได้ไม่เป็นไรนะ นกโอเค เราไม่ฟาร์มมอนป่าแล้วอะหนีไม่ได้ด้วย โดนยื้อไป turn หนึ่ง ตรงนี้มันจะมี item อะไรบ้างทำไมมันทำทางแบบนี้ไหม เดี๋ยวเราลองเก็บ item นิดนึงนะครับ เปลี่ยน register ในภาคนี้มันยังใส่แบบว่ากด select แล้วแบบว่า ใช้ของได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต้องไปไงวะชื่ออ่ะเดี๋ยว ชื่อปึ๊บ ไปอย่างนี้ได้ปะอ๋อไม่ได้นะครับต้องแบบว่า step นิดนึง ทำไงดีวะ ทำไงวะ ชื่อก็ไม่ได้เหรอ มันต้อง step ไปอ่ะ พอเลี้ยวไปแล้วมันก็ชนเลย ไม่ไหวปะเอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> ทำไงวะ เราต้องกด B ปะ กด B ก็ไม่ได้นะ หรือว่ากดได้เดี๋ยวไปนึง หันหน้าแล้วก็กด B ไม่ได้นะ ประเด็นลองใหม่ดูนะครับ กดชิปปุ๊บอ้าวได้อยู่นะ กดวิ่งนะครับกดวิ่ง ได้แคลเซียมนะ ก็ไอเทมดีอยู่นิดนึงนะดีอยู่ ว่าจะใส่ให้ตัวไหนดีล่ะแคลเซียม เรามีแคลเซียม เพิ่ม Special Attack ตัวไหนเราเด่นด้านตีเวทบ้างนะ อันนี้ก็น่าจะกายภาพปะโอเค นี้กายภาพนะครับ อันนี้ Special Attack อันนี้ก็ยังเด่น Attack อยู่ดีอะ Attack 46 นะ อันนี้ก็เด่น Attack อันนี้ไม่นับ ทีมเรามีแต่ตัวแบบ ตีแรงๆทั้งนั้นเลยตีกายภาพแรงนะตีเวทไม่ค่อยแรง โอเค ตรงนี้ก็ สู้เทรนเนอร์นิดหนึ่งนะครับ ชื่อ บิดู บิดูตัวที่2มาเลย บิดูตัวที่3นะครับ นี่มันคนสะสมบิดูเป็นไงวะเนี่ยมีแต่บิดูจริงๆไงตัวสุดท้ายจะเป็นบิดูป่ะเนี่ย น่าจะแน่ๆชัวร์ๆ <laughs> โอเคใช่ บิดูตัวสุดท้ายนะครับ โอเค นี่คือเสานะครับเสา ที่เขาพูดถึงกัน อ๋อ อันนี้เป็นเสาสุสานนะครับโอเค ถ้าเล่นในภาคแพลตินัมเสาตรงนี้มันจะเป็นที่ที่เอาไว้แจกท่า defog อะไรเงี้ยนะครับ ท่าทำให้หมอกสลายอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ หรือผมจำผิดวะคงจะจำผิดอีกแล้วแหละนะครับ ใช้ท่าตัดต้นไม้เข้าไปนะครับตรงนี้ เก็บไอเทมนิดนึง ได้ Steel Wing มาครับปีกเหล็ก เรียนให้ลอมก็ได้นะ มี Quick Attack Endeavor Endeavor ใช้ไม่เป็นนะ Endeavor ใช้ยังไงอะ Down 4 HP equal user HP ลองใช้ Endeavor ใส่มอนป่าดูหน่อยดีกว่านะครับ โอเค หามอนป่านิดนึง อ่ะเจอตัวเดียวกัน โดน Intimidate เหมือนกันด้วยใช้ไม่เป็นอะผมเอา Steel Wing มาเรียนแล้วกันนะครับ เผื่อแบบว่าเจอตัวธาตุหินนะก็เอา Steel Wing ไปแก้ได้นะครับ ปกติธาตุบินมันจะแพ้ธาตุหินอะไรเงี้ยนะครับก็ โอเคใช้ได้ เรียนเรียนเรียน เลือกท่าที่จะเอาออกนะครับ Endeavor เอา Endeavor ออกนะใช้ไม่เป็น มันน่าจะเป็นท่าที่ดีอยู่ท่าหนึ่งนะแต่ว่าใช้ไม่เป็น โอเค Depart Pokemon Sleep It is Lost Tower มันคือหอคอยแห่งการสูญเสียนะครับ Lost Tower ตัวนี้ก็ Double Battle อีกแล้วแน่เลย ตัวไหนเรา เวลน้อยๆบ้าง เวลมันก็ยังเฉลี่ยกันอยู่เวลมันไม่ได้ห่างกันมากนะก็ฟาร์มมาก่อนก็ได้ เป็น fighting นะ เราก็โอเคเป็นธาตุนกพอดีก็โอเคจัดการได้อยู่ Spark ถ้าโดนท่า Detect นะครับโดนป้องกันไปหนึ่ง turn เอาตัวรอดไปได้นะ โอเค ผมแค่ชาร์จแล้วกัน มันไม่เอ้าโดน <laughs> Detect อีกแล้วทำไมมัน detect สองครั้งได้วะปกติมันไม่น่าจะ detect ติดกันต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค มาถึงเมืองใหม่แล้วตอนนี้ ยังไม่มีเรื่องอะไรนะก็มาเห็นหอคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว จะได้ว่า เมืองนี้มันจะมีชั้นใต้ดินอยู่นะนี่ไงใต้ดินในตรงนี้นะครับ เอาไว้มาลุยกันตอนหน้ากันนะเดี๋ยวผมตอนนี้ขอเก็บ เบอร์รี่ก่อนนะ ผมคิดว่าลุยตอนนี้อาจจะเวลาไม่พอนะคือผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วนะครับ เล่นเยอะไปมันก็ไม่ค่อยดีนะ แบบทำงานอะไรเงี้ยนะช่วงนี้ก็เลยไม่ว่างมาเล่นเกมเยอะเท่าไหร่นะ แต่เหมือนว่า โอเคก็ ร้านค้าก็ยังไม่ได้ขายอะไรแบบว่าดีๆแต่อะไร นะครับ แต่เหมือนว่าผมจะมีวันหยุดติดต่อกันแบบว่าในสัปดาห์นี้แบบว่าเอ้ยในสัปดาห์หน้า3 วันอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะพยายามมาแบบถ่ายคลิปไว้นะครับ ตรงนี้ day care นะครับคือเป็นที่ฟักไข่นะนี่เอาไว้ทำระบบฟักไข่นะ เดี๋ยวเราไปรักษาโปเกมอนก่อนดีกว่านะ โอเค เอ๊ะเรารักษาโปเกมอนแล้วหรือเปล่าทำไมอ๋อยังไม่รักษาอีก สงสัยจะลืมนะครับ โอเค เอาไว้มาลุยกันตอนหน้านะครับฝากเพื่อนๆติดตามคลิปผมด้วยนะครับแล้วก็ขอเกมมาได้นะ ถ้าเกมนี้เล่นจบแล้วคนขอเกมอะไรมาเยอะที่สุดเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ